สวัสดีครับเพื่อนๆ รู้ไหมว่าผมเนี่ยซื้อ iPad มาอันเนี้ยจะประมาณน่าจะประมาณครึ่งปีละ ใช้สอนทุกวันใช้เยอะมาก iPad นี้ ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันสามารถทำมุมมองอย่างนี้ได้ คือเมื่อกี้มันมีเรียกว่าปุ่มใช่ไหมข้างๆผมผมหันมาด้านนี้ จริงๆผมก็อัดบ่อยนะ หรือมันเป็นอัปเดตใหม่ อันนี้ผมไม่รู้เลย พอผมกดปุ๊บ กลายเป็นวิวนี้แล้วจริงๆอ่ะคุณภาพกล้องดีกว่า ไอ้ที่มันไม่ใช่เลนส์วายอีกนะครับ สุดยอดมากเลย อย่างกับ GoPro เลย วันนี้เราจะมีหัวข้อเรื่องก็คือ ผมคิดว่าผมเนี่ยทำติวเตอร์ยาวๆเลย เป็นงานที่ผมรู้สึกว่า very good อะ very good good เลย ซึ่งผมเนี่ยโชคดีมาก แบบโชคดีจริงๆเลย ที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสในการลองสอนพิเศษแบบจริงๆจังๆนะ คือถึงจุดเนี้ยผมไม่รู้ว่าในอนาคตผมจะมีความคิดเปลี่ยนไหมแม้ว่าคงมีความคิดเปลี่ยนแหละ แต่สำหรับตอนนี้เนาะจุดนี้ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า ห้า ปีต่อจากนี้ สิบ ปีต่อจากนี้ผมเนี่ยก็ยังคงอยู่ในวงการนี้อยู่ วงการสอนพิเศษ วงการการศึกษา คือมันคือ Service Industry เกี่ยวกับ Education ผมอยู่ในวงการนี้แน่นอนนะครับ นี่คือวงล้ออิคิไกครับเพื่อนๆอ่าผมเนี่ยจริงๆเคยอ่านมานานแล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่นะ น่าจะเคยได้ยินด้วย เอออันนี้มาจาก The Government of Japan เลยนะ เป็นสี่ สี่วงล้อแบบ Official นะครับ อิคิไกคืออะไร ผมไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไรภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าเอาเป็นว่าผมผมแปลตามที่ผมจำได้แล้วกันนะ มันคืองานที่เหมาะกับการดำเนินชีวิตของเราที่สุด เรียกว่าเป็น Holy Grail ของการเลือกงานเลยแล้วกัน การเลือกงานเนี่ยนะครับ มันจะมี สี่ ตัวแปรสำคัญที่เราเนี่ยเอามาคิดเวลาเราจะเลือก คืออะไรบ้าง อ่าหนึ่ง what you are good at เก่งอะไร สอง what you love ชอบอะไร สาม what you can be paid for รวยได้ไหม <laughs> แล้วก็สี่ก็คือ what the world need สังคมต้องการหรือไม่นะครับ สี่อย่างนี้ ซึ่งผมเนี่ยไปไล่เรียงมาละ ดูจากทุกอาชีพที่ผมจะนึกออกตอนนี้นะครับ ข้ออาชีพนี้แหละนะการศึกษาและการติวเด็กให้สอบได้นี่แหละ service ด้านนี้คืออิคิไกของผมในตอนนี้ เพราะว่าอะไร มาเรามาทีละข้อเลยดีกว่า เริ่มที่ข้อแรกครับ what you are good at หนึ่ง ผมทำข้อสอบเก่ง อ่า ผมเนี่ยเป็นคนที่รู้ว่าข้อสอบเนี่ยมันควรจะต้องตอบยังไง โดยเฉพาะถ้ามันเป็นข้อ choice นะครับ ถ้าเป็นข้อ choice เอางี้แล้วกัน ผมเนี่ยกล้ารับประกัน สมมุตินะ เอาคนหนึ่งร้อยคนนะ ให้เวลาเท่ากันคือเวลา สิบ ชั่วโมง อ่านทั้งเล่มเลยนะ หนังสือเป็นปึ้งอย่างนี้ทั้งเล่ม ไม่มีทางเข้าใจถูกไหม ไม่มีทางเข้าใจ รู้แค่อะไรที่มันแบบ rudimentary มากๆ คือพื้นฐานเบเบมากๆ แล้วก็ไปมั่วในข้อสอบเอา หนึ่งร้อย ข้อ ผมว่ายังไงผม top ห้าเปอร์เซ็นต์ท้ายแรกแน่นอนอะ คือ อยู่ top ห้าแน่นอน ผมรู้ว่าข้อสอบควรจะทำยังไง นี่คือสิ่งที่ผมอะ good at เนาะเออ เราก็เลยควรจะต้อง double down นี่คืออย่างแรก จริงๆมันก็มีหลายอย่างเหมือนกัน เออ ที่ผมรู้สึกว่าเออผมทำได้ดี แต่อันนี้ผมก็ทำได้ดีไง มันก็เลยติ๊กผ่านไปแล้วหนึ่งอัน ต่อมาคือ what you love ชอบอะไร ผมชอบทำข้อสอบ ผมชอบแข่ง เพราะว่ามันสนุกแล้วก็มันตื่นเต้นนะครับ ผมชอบอะไรที่มันตื่นเต้น อย่างเช่น ผมชอบอะไรอีก ผมชอบเทรดหุ้น ผมชอบ อ่า เล่นกีฬา อืม เพราะว่ามันตื่นเต้นมันสนุก แต่ทีนี้เทรดหุ้นเนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ good at ขนาดที่ผม good เท่าทำข้อสอบ นะ แล้วก็มันเครียดมากเลย ก็เลยเป็น toxic relationship แล้วกัน love hate นะครับ ไม่ได้ love ขนาดนั้น แล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คืออะไรนะ กีฬา อันนี้ผมไม่เก่ง ผมเล่นกีฬาไม่เก่ง ตัดออกไปเลย เพราะว่าผมไม่ good at แน่นอนนะ อันนี้ไม่มีข้อสงสัย โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ผมชอบไหมผมชอบทำข้อสอบนะ ผมดูเหมือนคร่ำเครียดบางครั้งเวลา เวลาแบบว่าเตรียมสอบ แต่ผมไม่เคยไม่ชอบมาเลยนะ ผมชอบการทำข้อสอบโดยตลอดเลย แบบ very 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 fun อ่ะ มันคือเหมือนผมเล่นเล่นเกม แล้วก็ไปจอยเซิร์ฟแล้วก็แข่งคนอื่น เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบ อันดับสองผ่านแล้ว ต่อมา what you can be paid for สุดยอดนะครับ ผมบอกเลยงานสอนพิเศษเนี่ยคือสุดยอดเลย ผมเนี่ย เราต้องเอาตัวเองอย่างอย่างแรกนะ เราต้องทำตัวเองให้ worth worth the price ถ้ามีความสามารถมากพอ ผมบอกเลยว่าเป็น service industry ที่ เยี่ยมยอด คนบอกว่าเวลาเราไปเรียน เอ้ยไปไปหาหมอ ใช่ไหม ไม่เคยต่อราคาหมอเออไปหาหมอไม่ต่อราคาหมอ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าหมอดีรักษาเราได้ เขาก็ไป การศึกษาก็คล้ายๆเคียงกัน ถ้าเกิดมันอยู่ใน range ที่เรียกว่าพอจะโอเค ไม่มีใครต่อเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้า service ของเราอ่ะมัน pro provide ได้ดีพอนะ แล้วเขาเชื่อ เขาพร้อมจ่าย แต่เราต้องดีพอนะ อันนี้คือคือสิ่งสำคัญนะ แล้วเขาต้องเชื่อด้วยนะ โอเค what you can be paid for วงการนี้สำหรับผม ผมรู้ช่องทางแล้ว โอเค ไปได้แน่นอน ผมผมผม provide service ในราคานั้นได้ แล้วผมรู้ว่าผมทำได้ ติ๊กผ่านนะครับ ช่องนี้ติ๊กผ่าน สุดท้ายคือ what the world need ไม่ว่ายังไง นี่คือสิ่งที่เด็กต้องใช้ ทุกคนทุกคนต้องเคยเป็นเด็กมาก่อน ทุกคนต้องผ่านระบบการศึกษา จะไปเป็นอะไรก็ช่าง ต้องผ่านระบบการศึกษา world need สิ่งนี้ และผมก็มี passion สำหรับสิ่งนี้ อันนี้ผมไม่ได้โลกสวยหรือว่าพูดอะไรนะ ผมเนี่ยเคยคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่ที่ผมเริ่มอยากจะทำธุรกิจ ธุรกิจอะไรก็ช่าง ผม สมัยก่อนอาจจะแบบตรงธุรกิจนั่นรู้นี้ใหญ่โต แต่ผมเนี่ยมี ultimate goal อย่างหนึ่งคือ ถ้าผมจะทำความดีอะไรมอบคืนให้กับสังคมได้อะ ผมจะทำกับเรื่องของการศึกษา ผมถ้าจะทำกองทุนนะ คือมันก็ดีแหละ บริจาคให้โรงพยาบาล บริจาคให้ทหาร บริจาคให้ผู้ประสบภัย บริจาคให้ อะไรก็แล้วแต่ว่าไป แต่สิ่งนี้ผมอะรู้สึกว่าผมมี passion ที่สุด ถ้าผมจะทำกองทุน แบบ philanthropy เนาะก็คือเกี่ยวกับการศึกษา เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการที่เราเนี่ยควรจะต้องเริ่มต้นอย่างน้อยให้มันใกล้เคียงกันที่สุด สุดท้ายแล้วสมมุติว่าเราแข่งวิ่ง คุณตั้งใจมากอึดอดทนมากไปถึงเส้นชัยชนะ ยินดีด้วย congratulation นะครับ แต่การเริ่มต้นของคนเรามันไม่เท่ากันไง การศึกษาเนี่ยมันคือจุดเส้นสตาร์ท เราไม่สามารถไปควบคุมได้ ใครจะให้สตาร์ทเยอะกว่า ใครจะให้สตาร์ทน้อยกว่า แล้วไปถึงเส้นชัยนั้นเรื่องของคุณ คุณจะดีไม่ดีเรื่องของคุณ แต่อย่างน้อยอ่ะ จุดเริ่มต้นอ่ะ ผมอยากให้มันแบบสำหรับคนที่เขาอยากจะไปเริ่มอยากจะไปถึงเส้นชัยเหมือนกันเนาะ ให้มันมีจุดที่เขาสามารถเริ่มต้นได้ใกล้เคียงคนอื่น เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ติ๊กผ่านอีก ผมมี passion for พอมีสี่อย่างปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นอิคิไก พอเป็นอิคิไกนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะโฟกัส และนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะทำ long term อ่าในอนาคตนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะจากไปเนี่ยก็คือจะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือช่วงนี้ผมมีเรื่องเครียดอยู่ เรื่องเครียดคือผมจะทำคาเฟ่ดีไหมอ่า คาเฟ่มันดูหอมหวานเนาะดูน่าทำคือที่เรียนพิเศษเนี่ยผมจะทำมันมีสองคูหาพอดีเป็นตึกที่มีอยู่แล้วคูหาหนึ่งทำที่เรียนพิเศษ อีกที่หนึ่งเนี่ยทำคาเฟ่ดีไหมคาเฟ่เนี่ยหนึ่งลงทุนเยอะกว่าฝั่งนี้เยอะเลยนะแต่ไม่รู้ว่ากำไรเท่ากันไหมนะอันนี้ได้แน่นะได้แน่ถ้าทำได้ดีได้แน่ มั่นใจเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confident อันเนี้ย คิดก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ไม่รู้จะสู้คนอื่นได้ไหมเอานี้เอาจริงๆเลย อืมมันจะมีคนใช่ไหมที่ทำเก่ง เก่งทั้งออกแบบ ชอบด้วย passion ดี ทำได้ดี passion ดีโลกต้องการ เออ แล้วก็แล้วก็เนี่ย รักด้วย ต้องน่าจะปล่อยปล่อยให้เขาทำ เราทำอันนี้แล้วกัน ใช่ เออเนาะโอเควันนี้ประมาณนี้เพื่อนๆลองไปนั่งคิดดูนะ งานที่ตัวเองทำเนี่ยอิคิไกหรือไม่ ไม่รู้อิคิไกเนี่ยมันเป็น มันเป็นคำนามหรือว่าเป็นกิริยาแต่ว่าเพื่อนๆอิคิไกอยู่หรือไม่นะครับวันนี้ประมาณนี้เนาะเจอกันว่าตอนนี้เป็นมุมมองที่ดีมากเลย เท่มากเลยเพื่อนๆถ้ามี iPad Pro เนี่ย ช่วยตอบผมหน่อยแล้วกันนะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาเดี๋ยวมันมีอยู่แล้วแล้วผมเพิ่งรู้นะครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันรอบหน้า